KsistersLittleChef
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคิมมี่เบอร์เซสวันนี้ครับคุกกี้ถั่วเยอรมัน มีเนยน้ำตาล ไข่ กินวันนี้นะ แป้งสาลี ผงฟูเนย แจม น้ำตาลฮันนี่ ซอสชิป ถั่วสักเติม subscribe กดไลค์กดแชร์กดดิ่งติ๊งนั่นเลยค่ะเย้ ที่เนยน้ำตาลให้เนียนฟูค่ะ เนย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  ใครใครกินวันนี้แล้วจีเข้ากันค่ะ ไข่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  เยอะกินหอมเลยนะ ผสมแป้งสาลีกับผงฟูให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เทเลยเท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 ก่อน แล้วข้นอ่ะ โอ้ย ใส่เข้าไปผสมไม่เข้ากันค่ะ โบนี้หกด้วยนะ รีดแป้งให้ได้ขนาด9 คูณ 13 นิ้วค่ะ ใช้ส้อมจิ้มไม่ทั่วค่ะ พยายามไม่ทั่วพักไว้ค่ะ ใส่เนยน้ำตาลฮันนี่แบบไฟกลางจนน้ำตาลละลายค่ะ น้ำตาลละลายแล้วยกออกจากเตาค่ะ ใส่ชนลงไปผสมให้เข้ากันค่ะระวังระวัง ว้าวฟิว ว้าว พักเย็นลง5 นาทีแล้วใส่ลงแจมค่ะ มันอบ180เซลเซียส20 minutes ค่ะ
ผ่านกันค่ะ
เย้ พักให้เย็นลง15 นาทีแล้วจะเป็นชิ้นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เย้เย้เย้กันเสร็จแล้ว ละลายช็อกโกแลตในไมโครเวฟค่ะ จุ่มช็อกโกแลตสองมุมของคุกกี้ค่ะ เย้ หนูมาสุดแล้วล่ะ
Yummy
ยำ
Yummy มินิเมาส์.